สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะได้มาเรียนในส่วนของวิชาดนตรีนะครับวันนี้คุณครูก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับก็คือเรื่องจังหวะดนตรีนะครับ ในหน่วยที่2นี้นักเรียนก็จะได้เรียนในเรื่องนะครับ ลักษณะของจังหวะนะครับอย่างเช่นจังหวะพื้นฐานจังหวะจริงจังหวะหน้าทับนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็มีการร้องเพลงประกอบจังหวะนะครับ ทีนี้จังหวะคืออะไรนะครับเรามาดูคุณลักษณะของจังหวะ จังหวะก็คือนะครับใช้ในการควบคุมความช้าความเร็วของเพลงนะครับอย่างเช่นเพลงเร็วๆก็คือจังหวะเร็วเพลงช้าๆก็คือจังหวะช้านะครับ ฉะนั้นเพลงเร็วๆนะครับจังหวะก็จะมีความคึกคักเร้าใจนะครับนักเรียนก็เวลาได้ฟังจังหวะเพลงจังหวะเร็วๆนะครับก็จะเป็นเพลงที่บอกว่ามันๆเพลงมันก็คือจังหวะเร็วนะครับส่วนเพลงที่ช้าๆสบายๆก็ เป็นเพลงแบบว่า จังหวะช้าๆนะครับ ทีนี้ จังหวะใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นจังหวะนะครับเพื่อควบคุมนะครับจังหวะในการเดินให้มีความพร้อมเพรียงกันนะครับอย่างเช่นเราจะใช้จังหวะในการเดินกระบวนพาเหรดนะครับ คุณสาธิตให้ดูนะครับอย่างเช่น จังหวะมาร์ชนะครับจังหวะมาร์ช จังหวะมาร์ชใช้ในการเดินกระบวนพาเหรดครับ นี่นะครับ ตีกลองให้ดูนะครับกระบวนพาเหรดก็จะใช้จังหวะ มาร์ชนะครับจังหวะมาร์ชก็จะดัง ใช้สันแนแล้วก็ใช้กลองใหญ่นะครับสันแนก็จะดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ แต่ว่ากลองใหญ่ก็ตึกตึกตึกนะครับเดี๋ยวเรามาฟังนะครับจังหวะมาร์ช นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของจังหวะนะครับ จังหวะมาร์ชเมื่อกี้นะครับใช้ ในการควบคุมการเดินนะครับทำให้เดินพร้อมเพรียงกันใช้ในกีฬาสีใช้ในการเดินสวนสนามนะครับของลูกเสือนะ นะครับต่อไปจังหวะพื้นฐานจังหวะพื้นฐานก็คือจังหวะที่อยู่ในใจเรานะครับ จังหวะพื้นฐานอยู่ที่นี่ทุกคนก็คือจะมีจังหวะที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับนะอย่างเช่นเหมือนลักษณะของการเต้นของหัวใจนะครับการเต้นของชีพจรนะครับ นะ บางทีเหมือน การพายเรือนะครับ ไม่มีการตีกลองนะครับแตกแตกตึกแตกตึกแตกตึกนะครับแต่ว่าก็ต้องมีจังหวะในใจของตัวเองนะครับ ตรงไหนที่จะพายนะครับจะพายตรงไหนนะครับต้องมีความพร้อมเพรียงกันโดยที่ไม่ต้องฟังจังหวะนับหรือว่าไม่ต้องฟังจังหวะกลองนะครับเขาเรียกว่าจังหวะในใจนะครับ พายยังไงพายให้พร้อมกันนะครับก็อยู่ที่จังหวะในใจของตัวเองนะครับ นี่คือจังหวะพื้นฐานนะครับ ต่อไปนะครับเป็นจังหวะจริงจังหวะจริงนะครับ จริงก็จะมีอยู่ ดูจริงลักษณะจริงก่อนนะครับ จริง นะครับ จริงถ้าเราตีจริงนะครับเสียงจริงจะดังกังวาน เสียงจับจะดัง สั้นๆ จริงเปิดมือจับปิดมือเห็นไหมนะครับจับจริงข้างล่างข้างบนนะครับ จริงเปิดมือจับปิดมือจริง เปิดมือจับปิดมือนะครับ จังหวะจริงเพลงไทยมีอยู่ด้วยกัน3จังหวะชั้นเดียว2ชั้นและ3ชั้นชั้นเดียวก็จะเป็นจังหวะเร็วๆหน่อย นี่จังหวะชั้นเดียวนะครับ เปิดมือปิดมือเปิดมือปิดมือนะครับต่อไปจังหวะ2ชั้นปานกลางนะครับ ในจังหวะ2ชั้นนะครับต่อไปเป็นจังหวะ3ชั้นช้าที่สุดนะครับ นะครับนี่คือลักษณะของการตีจิ่งนะครับจังหวะชั้นเดียวเร็วที่สุด2ชั้นปานกลาง3ชั้นช้าที่สุดนะครับ เมื่อกี้เรียนไปแล้วนะครับว่า3ชั้นจังหวะ2ชั้นจังหวะชั้นเดียวนะครับต่อไปเป็นจังหวะหน้าทับนะครับ นี่เป็นจังหวะของหน้าทับเพลงไทยนะครับกลองทัดกลองทัดมี2ตัวตัวเรียกตัวผู้กับตัวเมียนะครับตัวผู้ก็จะเป็นเสียงสูง นะครับเสียงตัวเมียก็จะเป็นเสียงแหลมเสียงต่ำนะครับตัวผู้สูงตัวเมียต่ำนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูวิดีโอนะครับ เวลาตีก็จะมี2เสียงสูงสูงต่ำต่ำนะครับเรียกว่ากลองทัดออกไปกลองยาวนะครับกลองยาว กลองยาวนี่ เป็นที่นิยมของทุกภาคนะครับแต่ว่ามาจริงๆแล้วกลองยาวเนี่ยมาจากภาคกลางนะครับ กลองยาวมาจากภาคกลาง เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกลองยาวนะครับแล้วก็ต่อไปกลองแขกนะครับกลองแขกกลองแขกก็มี2ตัวครับเรียกตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้ก็จะเป็นเสียงสูงตัวเมียก็จะเป็นเสียงต่ำนะครับทีนี้ในแต่ละ กลองเนี่ยนะครับก็จะมีจังหวะเป็นของตัวเองนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปนะครับ กลองทัดกลองยาวและกลองแขกนะครับ กลอง อะไรก่อน เอากลองแขกก่อนนะครับกลองแขกมี2ตัวใช่ไหมครับ หน้าทับอกไก่นะครับ นะครับนี่ก็คือ กลองแขกนะครับจะเห็นว่าแต่ละตัวนะครับก็จะมี หน้าทับของตัวเองนะครับเวลาตีก็จะต้องจำให้ได้ว่าหน้าทับตัวเองเป็นยังไงหน้าทับตัวเองเป็นยังไงนะครับต่อไปนะครับกลองยาวนะครับกลองยาวเราก็น่าจะเห็นกันอยู่ดีอยู่แล้วนะครับ นะครับนี่ก็คือ กลองยาวนะครับกลองยาว กลองยาวก็อย่างเช่น จังหวะที่นิยมเล่นก็สามบอมบอมเปิ้งเปิ้งเปิ้งบอมบอมเปิ้งเปิ้งเปิ้งบอมนะครับต่อไปกลองทัดบ้างนะครับกลองทัดก็จะคู่กับตะโพนนะครับนี่คือตะโพนนะตะโพนกลองทัดกลองทัดก็มีอยู่2ตัวนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับลักษณะก็จะแตกต่างกันไปนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับที่เราเอาเมาส์มาชี้เนี่ยอาจจะเป็นลูกดำๆก็ได้หรือจะเป็นแบบสานแบบไทยก็ได้นะครับเนี่ยนะครับหวายสานก็ได้นะครับ ลองดูฟังเสียงครับ ตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมครับมีอยู่สองเสียง นะครับจากนั้น การ ตีตะโพนนะครับก็จะต้องมีหน้าทับเป็นของตัวเองนะครับ ทุกคนคนที่เล่นก็ต้องจำให้ได้ว่าหน้าทับของตัวเองนะครับตียังไงนะครับแล้วก็เมื่อมาเล่นรวมกันนะครับต่างคนก็ต่างตีไปนะครับหน้าทับมันก็จะลงนะครับอาจจะลง ล้อมเปลี่ยงกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่2นะครับ